Three, two, one, let's go.
ครับในคลิปนี้ก็เป็นมาตรฐานนะครับ สู้กับหมากสามเหลี่ยมเตี้ยนะครับ ก็อยู่ในช่องหมากฮอตหันษานะครับ กับวิถี 24 นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ แบบเบื้องต้นเนาะสำหรับการเล่นหมากมาตรฐานนะครับ สู้กับหมากสามเหลี่ยมเตี้ยนะครับ เป็นหมากที่เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็ถ้าคนที่เล่นสามเหลี่ยมเตี้ยนะครับ เก่งๆหน่อยก็จะไม่นิยมเล่นมาแบบนี้แล้วก็นะครับ สมมติมาแบบนี้แล้วก็ไม่นิยมเล่น 82 นะครับ เพราะว่ามันตีง่าย 82 นี่มันตีง่ายนะครับ แต่ว่าผมก็จะอธิบายไปทีละส่วนนะครับ ก็แต้มที่ดีหน่อยนะครับ ก็สามเหลี่ยมเตี้ยนะ เป็นรูปตีชนะง่ายนะครับ แต่ว่าพอ 82 นะครับ ก็จะเป็นรูปนี้เรียกว่าย่อส่วนนะครับ ถ้าเราเล่น 28 24 นี้คือเสมอกันนะครับ ก็เสมอกัน ถ้า 11 16 นี้นะครับ ย่อส่วนตรงนี้ก็เสมอกันนะครับ ถ้าไปไล่อย่างนี้เขาต่อขึ้นมานี่ก็เสมอนะครับ ก็ทางที่จะชนะได้นะครับ ก็จะอุบไว้ก่อนนะครับ ดูว่ากระแสจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ถ้านะครับในจังหวะนี้ก็ไม่ค่อยนิยมที่จะ 10 15 เท่าไหร่ ผมก็จะ <coughs> อธิบายเป็นสามเหลี่ยมเตี้ยเลยนะกันนะครับในจุดสามเหลี่ยมเตี้ยนะครับ เราก็เล่น 28 24 ไปเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นมือใหม่ก็จะนิยมเล่นอย่างนี้กันนะครับ แต่ว่าถ้ามือเก่าๆหน่อยก็จะเล่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้มันเป็นก้อนกลมๆนะครับ ก็จะไปออกดาวกระจายได้นะครับ ก็เป็นรูปที่ยากพอสมควรนะครับ แต่นะครับผมไม่รับตามตำราเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการแก้ที่ค่อนข้างที่จะเร็วกว่านะครับ 24 20 นะครับ ยังไม่เดินนะครับ 82 24 20 นะครับ แต้มออกมุมนะครับ ออกมุม ก็ถ้านะครับในส่วนนี้ก็จะเล่นได้หลายแต้มเลย ก็มีทั้งแต้มเสี่ยงนะครับ 12 16 นะครับ ผมก็จะคิดว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็จะตรงนี้ก็ยังไม่อธิบายจนละเอียดละกันนะครับ ก็มาดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเล่นได้นะครับ เป็นแต้มจระเข้ฟาดหางนะครับแต้มนี้ผมก็เดี๋ยวอธิบายค่อยๆไปนะครับ แต้มนี้คือว่าลึกมากนะครับ ยากนะครับ อาจจะเล่นเป็นตัดเสมอไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตีไม่ตายนะครับ เราก็จะไปเสียเวลากับหมากรูปนี้เยอะเกินไปนะครับมาดูแต้มนี้ดีกว่านะครับ 10 15 นะครับ พอ 10 15 นี้เราจะเห็นว่าเขามีจุดอ่อนแล้ว แล้วก็ 31 26 นะครับ จะเห็นว่า ถ้า เราเดินถ้าเขาเดิน93นะครับเราต่อขึ้นไปอย่างเงี้ยเราได้กิน2กิน2นะครับสมมุติเอา11กินก็กิน2เห็นเลย ถ้าเอา12กินนะครับ กินไป แล้วตัว11ก็ต้องกินนะครับแล้วก็โดน2เหมือนเดิม อันนี้เป็นแต้มเบสิกพื้นฐานนะครับ ก็ถ้าเกิดมานี่ก็โดนบีบกิน2นะครับก็ไม่ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำให้นะครับ เล่นได้ตาเดียวนะครับคือ10 59ถ้า70ก็ ต่อเหมือนเดิมนะครับ ทางไม่ดีนะครับอย่าให้เสียทางเด็ดขาดก็ต้องต่ออย่างนี้นะครับ แล้วเราก็32 28นะครับตรงนี้เราชนะหมดนะครับเพราะว่าเราได้กินฟรีต่อไปคางข้างหน้าเราจะได้กินฟรีนะครับเอามาดูตัวง่ายๆกันก่อนนะครับ38ด้วยกันตัวง่ายๆกดตานี้เลยนะครับ27 24นะครับ ก็จะเห็นว่ามัน เล่นยากนะครับเขาก็ต้องมารับตรงนี้นะครับ พอรับอย่างนี้เราก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ เขาลงมาก็กิน3นะครับ3ต่อ แต่ว่าถ้าเขาไม่ลงนะครับเขาลงอะไรตัวนี้ก็เป็นรองนะครับเพราะว่าทางข้างหน้ามันเสียหมดแล้ว นะครับทางมันเสีย เพราะว่าเราจะต่อขึ้นไปแล้วก็บีบกินฟรีนะครับ บีบกินฟรีนะครับตรงนี้ชนะหมด ถ้าเกิดเดิน82นะครับ กดเลยนะครับ เห็นว่าหมากหงายนะครับเสียทางนะครับ เสียทางไปเยอะเลยนะครับ อาจจะตรงนี้ส่วนนี้เราอาจจะเล่นง่ายๆเลยก็คือ30 25นะครับ เพื่อที่ จะทำให้หมากหงายนั้นหมดตาเดินนะครับหมากหงายก็ เล่นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเล่นแต้มประมาณนี้นะครับหมากหงาย แล้วก็มานี่นะครับ แล้วก็ต่อ ลงนี่ ขึ้นนี่นะครับแล้วก็มานี่นะครับแล้วก็สวนเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ได้กิน2ต่อนะครับ ถ้า9 9กิน19กินก็2นะครับ ถ้าลงนี้ก็กิน2นะครับ จะเห็นว่าหมากเราจะได้เป็น3 3 2นะครับก็ชนะอยู่ดีตำแหน่งมันสวย ในส่วนนี้ก็จบนะครับสำหรับ38นะครับตัว38นี่ชนะง่ายง่ายที่สุด มาดูตัว70นะครับ70เราก็กดเลยนะครับกินฟรี แต้มที่ดีที่สุดของเขาก็คือการเส้นนะครับ แล้วก็ทิ่มเข้ามาอย่างนี้นะครับ เชื่อเห็นว่าถ้าเป็นมือใหม่นะครับ ก็สำหรับ มาตรฐานที่เป็นมือใหม่อาจจะไป ต่ออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับมันไม่ดีนะครับ เราก็บังคับให้เขาหมดทางนะครับ แล้วก็เล่นอย่างนี้เลยนะครับให้เขาหมดทางนะครับ สุดท้ายแล้วยังไงเขาก็ต้องเสียหมาก ของเขาเองนะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ให้เขาหมดทางไปเองนะครับ เขาอาจจะทิ่มเข้ามาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าทิ่มเข้ามาอย่างนี้ก็กิน2ขึ้นไปเลยนะครับก็อย่าลืมว่าตรงนี้เราได้เปรียบ1หมากแล้วนะครับได้เปรียบตรงไหนนะครับผมจะมา รีให้ดูนะครับได้เปรียบตรงนี้นะครับ เนี่ย ได้กิน1ฟรี1ตัวฟรีๆเลยนะครับ มันเลยทำให้เขาแพ้นะครับมาดูตรงแต้มนี้บ้างนะครับ อันนี้ก็แต้มยอดฮิตเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเส้นนะครับเส้น แล้วก็ตวัดอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่ใช่26นะครับ มันเป็น27นะครับแล้วพอเขาตวัดอย่างนี้มา เราก็เส้นคืนนะครับ เปิดทางนะครับอย่าให้โดนบีบนะครับ อย่างนี้เราก็ชนะหมดนะครับ ก็ไม่ต้องถึงปลายก็ได้นะครับก็น่าจะ เข้าใจกันนะครับ เป็น basic นะครับเป็น basic ง่ายๆในการเล่นนะครับ ก็ ส่วนนี้นะครับผม คิดว่าถ้า ตัวนี้น่าจะดีนะครับโอเค เพราะว่าถ้าเกิดเราไปตัวนี้นะครับเขาเส้นอย่างนี้นะครับ เส้นอย่างนี้เรา โอเค กินไปกินกลับ แล้วมันก็ยังดู ถ้าเกิดเราไปเผลอนะครับตรงนี้เราไปเผลอกินตัวล่างก่อนแล้ว มันเป็นอย่างนี้นะครับมันจะทำให้ เราไปกินตัวบนอีกนะครับมันทำให้เราแบบ เสียจังหวะนะครับเราอาจจะแพ้ได้ก็เลยนิยม บอกให้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เรา เขาต่อมาใช่ไหมกินไปกินกลับนะครับกินกลับ แล้วเราก็จะชนะนะครับง่ายนะครับ นะ ตรงนี้จะง่ายกว่า เราไม่เล่นอะไรที่มันเสี่ยงแล้วกันนะครับ ก็มาถึงจุดสุดท้ายนะครับ38นะครับ แล้วก็กดเข้ามาอย่างนี้นะครับ22 17นะครับ แล้วก็เส้นนะครับ แล้วยิง2ขึ้นไป แต้มนี้ยอดฮิตเลยนะครับ แต้มยอดฮิต ก็ที่ผม ถ้าเขาเดินอะไรพวกนี้มันจะช้าใช่ไหมครับเดิน1มา5เดิน1มา6มันช้า เขาก็ต้อง93นะครับ ก็ในส่วนนี้เราเดินพุ่งขึ้นไปเลยไม่ดีนะครับ ไม่ดีเท่าไหร่ ถ้าเราพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เหมือนกับว่ามันจะ เสียตาเดินนะครับเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตานี้ นะครับเป็น16แล้วกันนะครับ16โอเค ก็ยัง โอเคเราจะได้ขึ้นอย่างนี้นะครับพอมาอย่างนี้ก็ ประมาณนี้นะครับพอเขากดแล้วก็กดขึ้นนะครับ จะเห็นว่า เราจะได้กินฟรีนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันหลบไม่ได้อยู่แล้วถ้ามันหลบนะครับ มันจะโดนกดนะครับโดนกดแล้วโดนค่อม แล้วก็ เราจะขึ้นฮอตนะครับ ทำให้ จังหวะนี้เราชนะได้ง่ายนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่า สมมุติว่า ไม่เดินอะไรมากันนะครับที่ผมบอกไปอาจจะผิดก็ได้นะครับถ้าเดินลงไปเลยนะครับมันจะทำให้มีช่องว่างนะเบี้ยเบอร์7กับ11จะเป็นจุดอ่อน ก็ทำให้ต้องเป็น1มา6นะครับ ถ้าเราพุ่งขึ้นไปเลยจะเป็นเสมอนะครับ เพราะว่าเราก็จะกินได้คนละตัวอยู่แล้วเสมอกันตัวนี้เราก็เลยต้อง28 24นะครับ16 28 24นะครับก็จะชนะนะครับครับขอหยุดคลิปนะครับเดี๋ยวจะยาวเกินไป มาต่อกันในคลิปหน้านะครับ